และที่ หมดตำบลแม่ลอยเขายื่นนะครับ ขอยกเลิกการจำแนก รับฟังรายละเอียดนะครับ จากหน่วยงานนะครับ ถึงเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินและก็ถึงนะครับ ได้เปิด การประชุมนะครับ เพื่อปรึกษาหารือและชี้แจง
แต่ก่อนเนี้ยบ้านที่เราอยู่อ่ะที่ที่เราอาศัยอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นนสสาม ทีนี้เราก็ไปยื่นไปขอเป็นโฉนด โฉนดอ่ะ กับที่ดินเทิง แล้วทีนี้โฉนดได้มาแล้วค่ะ แต่ว่าที่ดินสสปกทางสปกเขาฟ้องมา ศาลหมายศาลมาที่บ้านค่ะ บอกว่า เขาฟ้องร้องกันสปกฟ้องที่ดินเทิง ออกโฉนดให้โดยไม่ชอบ เพราะว่าสปกเขาอ้างว่ามันเป็นที่ที่ป่าค่ะ แต่ว่าที่เราอยู่อาศัยอ่ะอยู่มาจน หลายรุ่นแล้วค่ะ จากรุ่นของพ่อ ก็แปดสิบห้าแล้วที่เขาอยู่มา แล้วก่อนหน้านั้นอีก ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยปีค่ะ
ได้มาเป็นตัวแทนท่านนายอำเภอเทิงนะเจ้าท่านบุญทรงตินารีนะเจ้าเนื่องจากท่านบุญทรง ตินารีท่านนายอำเภอเทิงเปิดที่ภารกิจนะเจ้าว่า สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะเจ้า
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เอกสารสิทธิ์ที่เรา มีประเด็นกันเนี่ยมันกลับกลายว่าเป็นนสสามที่ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ
แต่นะครับสามพันถึงห้าพันมันที่หลายอันนี้แค่บัตรที่หลายที่ทรงมือผมนี่นะครับบ้านหลวงชาติเป็นประมาณ
ความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันสมกรเลยมองว่าเออโอเคมันการออกโฉนดที่ดินออกโดยไม่ชอบด้วย
ว่าที่ตรงนี้นะมันมันเคยมีแจ้งไว้ไหมนะครับไอ้ตรวจสอบเบื้องต้นนะนะว่าว่ามีการแจ้งไม่แจ้ง
พอแถลงการณ์ครับทางทางศาลได้ก็มันนี้สมัครได้ก็เหลือเป็นเก้าของหน้าศาลจะรู้คดีเนี่ย
ก็คือวันนี้วันนี้เราออกมาชอบมันแต่ว่าในส่วนเพื่อนก็จะต้อง ต้องมารับผิดชอบดูแลเรื่องต่อ
ก็คือหน่วยงานของรัฐก็คือสปกฟ้องหน่วยงานที่ดิน จังหวัดเชียงรายสาขาเทิงนะครับคือ อยู่ๆมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแบบนี้ ตกใจครับยิ่ง คนแก่นะครับอายุแปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเจ้าของบ้านนะครับ
สปกก็อ้างว่า นสามกออกโดย ออกในเขต ป่าไม้ถาวรซึ่งตามมติของรัฐมนตรีเมื่อปีหนึ่งสามนะครับ
แต่เป็นการตรวจสอบว่ากระบวนการการออกนสามที่ออกมาโดยสำนักงานที่ดินเนี่ยออกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งวันนี้ที่ศาลท่านได้มีคำสั่งเรียก ชาวบ้านเข้าไปด้วยเนี่ยก็เพื่อจะได้รับฟังข้อเท็จจริงครับซึ่งชาวบ้านก็สามารถจะยื่นข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์กับในส่วนของชาวบ้านเพื่อจะให้ศาลพิพากษาได้
การออกมาสำรวจรังวัดในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ดินนำเจ้าที่ออกมารังวัดและได้เก็บเงินนะครับเป็นค่ารังวัดไปนะครับมาช่วยตรวจสอบหน่อยว่า ท่านรู้อยู่แล้วว่าเป็นเขตป่าถาวรแล้วไม่สามารถออกโฉนดได้แล้วออกมารังวัดเนี่ยแล้วเงินไปไหนอะไรยังไง
หมู่เขาบอกเขาไปขึ้นก็ไปขึ้น หมู่สี่คนเขา ก็ได้มาผูกคนแล้วครับ ไปนะไปสนด แล้วมาลุ้นมานี่ก็มันออกไป
อ๋อ
แบบนี้มา หมายสารหมายนี่มาผมก็บ่ฮู้เรื่องแล้วครับ
หมายศาล
กลัวก็
กลัวอยู่ครับ มันว่าว่าว่ามันล่างเปิ่นมัน หูไปเนี่ยอย่างมาเปิ่นมา หมายร่องหมายอย่างมันกูผมไปติดคุกคลองยันได้อย่างเดียว นั่นนะ
ของมรดกของแม่ ก็เสียใจเนาะมันมันมีคดียำเท่าไว้นะ ว่าดีตายมีคดีถึงเป็นถึงเสียใจ
<laughs> ไปขอขึ้นโฉนดเขาก็อยากให้มันถูกต้องเนาะ พอดีก็มีหมายศาลมาเจ้า อันนี้ก็คือเข้าใจอยู่ว่าเปิ้นตาม ตามหน้าที่ของเปิ้นแต่ว่าเขาก็ ตกใจอะเจ้า
มันของเก่าเนาะ
ของเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
สืบนั่นเนาะสืบอยู่เฮียนทำซ่ามันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ ก็ได้จีนนั่นเนาะ ก็สืบทอดมาแต่มาเดี๋ยวเนี้ยอีเตน่ะก็มาหมายสารมาออกหมายสารเนาะ ตกใจอยู่